พวกเราไม่ควรหยุดพักที่เมืองของคนต่างชาติ ซึ่งไม่ใช่ชาวอิสราเอล
เอาผู้ชายที่พักในบ้านออกมา พวกเราจะมีเพศสัมพันธ์กับเขา พี่น้องของผมอย่าทำชั่วอย่างนี้เลย ได้โปรดเถอะผู้ชายคนนี้เป็นแขกของผม อย่าทำเรื่องน่าอายแบบนี้
ตั้งแต่ชาวอิสราเอลออกจากอียิปต์มาจนถึงวันนี้ เหตุการณ์อย่างนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนและไม่เคยพบเคยเห็นเลย
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ขอน้อมรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคัมภีร์ไบเบิลโดยผมลุงทุ่ง ก็กลับมาพบกับท่านผู้ชม พร้อมกับนำเรื่องราวจากคัมภีร์ไบเบิลมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคย ความเดิมจากวิดีโอที่แล้ว ในช่วงเวลานั้นชาวอิสราเอลไม่มีกษัตริย์ปกครอง ในขณะที่ตระกูลดานก็กำลังมองหาที่ดินเพิ่มเติม เพราะที่ดินที่พวกเขาได้รับนั้นยังไม่เพียงพอสำหรับลูกหลานของพวกเขา ตระกูลดานจึงส่งคน5คนในตระกูลของเขาไปสอดแนมและสำรวจแผ่นดิน คนพวกนั้นไปถึงบ้านของมีคา แล้วเขาก็พบกับคนเลวีซึ่งพวกเขาจำเสียงได้ หลังจากที่ไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบกันแล้ว พวกเขาก็เดินทางต่อไปถึงเมืองลาอีชก็พบว่าคนที่นั่นอยู่กันอย่างสงบเงียบไม่ระแวดระวังอะไรเลย พวกเขาจึงกลับไปหาพี่น้อง และชักชวนกันไปให้ไปยึดแผ่นดินนั้น ผู้ชายตระกูลดาน600 คนถืออาวุธพร้อมสู้รบก็ออกเดินทางเพื่อที่จะไปยึดแผ่นดินนั้น เมื่อพวกเขาไปถึงบ้านของมีคา พวกเขาก็เข้าไปเอารูปแกะสลักรูปปั้นเทราฟิม รูปหล่อโลหะ แล้วเขาก็นำเอาปุโรหิตชาวเลวีคนนั้นไปด้วย มีคากับพวกผู้ชายในละแวกนั้นก็ติดตามมา แต่คนตระกูลดานมีเยอะเกินไป พวกเขาจึงเดินทางกลับไม่สามารถสู้รบได้ เมื่อพวกเขาไปถึงเมืองลาอีชและยึดเมืองได้ พวกเขาก็เผาทำลายเมือง แล้วสร้างเมืองขึ้นมาใหม่โดยตั้งชื่อใหม่ว่าดาน ซึ่งเป็นชื่อของบรรพบุรุษของเขา นี่คือเรื่องราวจากวิดีโอที่แล้ว ลุงทุ่งก็จะพาท่านผู้ชมมาติดตามกันต่อว่า เรื่องราวจะดำเนินต่อไปอย่างไร กราบเรียนเชิญท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ติดตามรับชมและรับฟังได้ดังต่อไปนี้
ผู้วินิจฉัยบทที่ 19ในช่วงเวลานั้นชาวอิสราเอลไม่มีกษัตริย์มีคนเลวีคนหนึ่งซึ่งตอนนั้นอาศัยอยู่ในที่ห่างไกลในเขตเทือกเขาของเอฟราอิมเขาได้ผู้หญิงคนหนึ่งจากเมืองเบธเลเฮมในเขตยูดาห์มาเป็นภรรยาน้อยแต่เธอไม่ซื่อสัตย์ต่อสามีและทิ้งเขาไปที่บ้านของพ่อที่เมืองเบธเลเฮมในเขตยูดาห์เธออยู่ที่นั่นได้4 เดือนสามีก็ไปตามและชวนเธอกลับมาอยู่ด้วยกันอีกเขาเอาคนรับใช้คนหนึ่งพร้อมกับลา2 ตัวไปด้วยพอไปถึงเธอก็พาเขาเข้าไปในบ้านของพ่อเมื่อพ่อของเธอเห็นเขาก็ดีใจมากพ่อของหญิงสาวคนนี้ก็คะยั้นคะยอเขาให้พักอยู่ที่นั่น3 วันแล้วพ่อตากับลูกเขยก็กินและดื่มด้วยกันเขาค้างคืนอยู่ที่นั่นพอวันที่4พวกเขาตื่นแต่เช้าตรู่เพื่อจะเดินทางกลับพ่อก็พูดกับลูกเขยว่า
กินอะไรสักหน่อยจะได้มีแรงแล้วค่อยไป
พวกเขาก็นั่งลงและทั้งสองก็กินและดื่มด้วยกันหลังจากนั้นพ่อตาก็พูดกับเขาว่า
ค้างอีกคืนหนึ่งเถอะอยู่กันตามสบายไม่ต้องเกรงใจ
พอผู้ชายคนนั้นลุกขึ้นจะไปพ่อตาก็ขอร้องให้เขาอยู่ต่อเขาจึงค้างอยู่อีกคืนหนึ่ง พอวันที่ห้าเขาตื่นแต่เช้าตรู่เพื่อจะเดินทางกลับพ่อตาก็พูดว่า
กินอะไรสักหน่อยจะได้มีแรง
ทั้งสองก็กินด้วยกันแล้วก็อยู่ที่นั่นต่อจนถึงบ่ายพอผู้ชายคนนั้นลุกขึ้นจะพาภรรยาน้อยกับคนรับใช้กลับพ่อตาก็พูดว่า
ตอนนี้ก็เกือบจะเย็นแล้วอยู่ต่ออีกสักคืนหนึ่งเถอะนี่ก็ใกล้จะหมดวันแล้วค้างที่นี่อีกสักคืนหนึ่งเถอะนะอยู่กันตามสบายไม่ต้องเกรงใจพรุ่งนี้ค่อยตื่นแต่เช้าและออกเดินทางกลับบ้าน
แต่ผู้ชายคนนั้นไม่ยอมอยู่ต่อเขาก็ลุกขึ้นและออกเดินทางไปจนถึงเมืองเยบูสหรือเยรูซาเล็มโดยมีภรรยาน้อยกับคนรับใช้และลาสองตัวไปด้วยเมื่อพวกเขาใกล้จะถึงเมืองเยบูสดวงอาทิตย์ก็คล้อยต่ำคนรับใช้จึงพูดกับนายว่า
เราจะหยุดพักค้างคืนที่เมืองของชาวเยบูสดีไหมครับ
แต่นายของเขาพูดว่า
พวกเราไม่ควรหยุดพักที่เมืองของคนต่างชาติซึ่งไม่ใช่ชาวอิสราเอลเราจะเดินทางต่อไปจนถึงเมืองกิเบอา
แล้วเขาก็พูดกับคนรับใช้ว่า
ไปกันเถอะเราจะไปให้ถึงสักเมืองไม่เมืองกิเบอาก็เมืองรามาแล้วค้างคืนที่นั่น
พวกเขาก็เดินทางต่อไปพอใกล้จะถึงเมืองกิเบอาซึ่งอยู่ในเขตของตระกูลเบนยามินดวงอาทิตย์ก็เริ่มลับขอบฟ้า พวกเขาจึงแวะเข้าไปค้างคืนในเมืองกิเบอาพอเข้าไปในตัวเมืองพวกเขาก็นั่งลงที่ลานเมืองแต่ไม่มีใครรับเขาเข้าไปค้างคืนในบ้านในที่สุดมีชายชราคนหนึ่งที่ไปทำงานในทุ่งนาและกลับมาในตอนเย็นวันนั้น เขาเป็นคนที่มาจากเขตเทือกเขาของเอฟราอิมและมาอาศัยอยู่ในเมืองกิเบอาได้ช่วงหนึ่งชาวเมืองนี้เป็นคนในตระกูลเบนยามินพอเขาเห็นผู้ชายที่เดินทางมานั่งอยู่ที่ลานเมืองชายชราก็ถามว่า
พวกคุณมาจากไหนและกำลังจะไปไหนกัน
เขาตอบว่า
เราเดินทางมาจากเมืองเบธเลเฮมในเขตยูดาห์เพื่อจะไปเขตเทือกเขาของเอฟราอิมที่ห่างไกลผมมาจากที่นั่นผมเพิ่งไปเมืองเบธเลเฮมในเขตยูดาห์มาและผมกำลังจะไปวิหารของพระยะโฮวาแต่ไม่มีใครรับผมเข้าไปในบ้านเลยพวกเรามีฟางกับหญ้าพอสำหรับลาของเราและมีขนมปังกับเหล้าองุ่นพอสำหรับผมภรรยาน้อยและคนรับใช้พวกเรามีทุกอย่างไม่ขาดอะไร
ชายชราคนนั้นก็พูดว่า
ไม่ต้องห่วงผมจะดูแลคุณเองอย่าพักค้างคืนที่ลานเมืองนี้เลย
ชายชราคนนั้นก็พาพวกเขาเข้าไปในบ้านเอาหญ้าให้ลากินและพวกเขาก็ล้างเท้าแล้วก็กินและดื่ม ตอนที่พวกเขากำลังเพลิดเพลินอยู่นั้นพวกคนชั่วในเมืองก็มาล้อมบ้านของชายชราทุบประตูบ้านและพูดไม่หยุดว่า
เอาผู้ชายที่พักในบ้านออกมาพวกเราจะมีเพศสัมพันธ์กับเขา
เจ้าของบ้านก็ออกไปพูดกับพวกนั้นว่า
อย่าทำอย่างนี้พี่น้องของผมอย่าทำชั่วอย่างนี้เลยได้โปรดเถอะผู้ชายคนนี้เป็นแขกของผมอย่าทำเรื่องน่าอายแบบนี้เอาอย่างนี้ลูกสาวของผมยังบริสุทธิ์และนี่ก็ภรรยาน้อยของเขาผมจะพาพวกเธอออกมาให้ถ้าพวกคุณอยากจะทำร้ายเธอก็ทำเธอแต่อย่าทำเรื่องน่าอายกับผู้ชายคนนี้
แต่คนพวกนั้นไม่ฟังชายเลวีคนนั้นจึงจับแขนภรรยาน้อยแล้วเอาตัวเธอออกไปให้พวกเขา พวกเขาก็ข่มขืนและทำร้ายเธอตลอดคืนแล้วปล่อยเธอไปตอนรุ่งสางตอนเช้าตรู่เธอก็มาล้มลงตรงทางเข้าบ้านของชายชราที่สามีของเธอพักอยู่เธอนอนอยู่ที่นั่นจนสว่างพอสามีของเธอตื่นขึ้นมาตอนเช้าและเปิดประตูบ้านเพื่อจะออกเดินทางต่อเขาก็เห็นภรรยาน้อยนอนอยู่ตรงทางเข้าบ้านโดยที่มือทั้งสองข้างพาดอยู่บนธรณีประตูเขาก็พูดกับเธอว่า
ลุกขึ้นไปกันเถอะ
แต่ไม่มีเสียงตอบเลยผู้ชายคนนั้นจึงอุ้มเธอพาดบนหลังลาและออกเดินทางกลับไปบ้านของเขาพอถึงบ้านเขาก็เอามีดแล่เนื้อมาหั่นศพภรรยาน้อยของเขาออกเป็น12ท่อนและส่งไปทั่วทุกเขตของอิสราเอลผู้คนที่เห็นก็พูดกันว่า
ตั้งแต่ชาวอิสราเอลออกจากอียิปต์มาจนถึงวันนี้เหตุการณ์อย่างนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนและไม่เคยพบเคยเห็นเลยลองคิดและปรึกษากันดูดีๆ ว่าควร จะ ทำยัง ไง
มาถึงบทสรุปสำหรับวิดีโอนี้นะครับในช่วงเวลานั้นชาวอิสราเอลไม่มีกษัตริย์มีคนเลวีคนหนึ่งได้ภรรยาน้อยชาวเบธเลเฮมแต่เธอไม่ซื่อสัตย์ต่อสามีโดยทิ้งเขากลับไปที่บ้านพ่อผู้ชายคนนั้นก็เดินทางไปที่บ้านพ่อตาเพื่อไปตามภรรยาน้อยกลับมาพอมาถึงเมืองกิเบอาพวกเขาจะพักค้างคืนที่นั่นเมื่อพวกเขานั่งลงที่ลานเมืองไม่มีใครรับเขาเข้าบ้านเลยจนกระทั่งมีชายชราคนหนึ่งกลับมาจากนาจึงรับเขาเข้าบ้านและมีพวกคนชั่วในเมืองมาล้อมบ้านชายชราไว้และบอกให้เขาส่งตัวผู้ชายคนนั้นออกมาเพื่อที่เขาจะได้ร่วมเพศแต่ชายชราก็ปฏิเสธผู้ชายคนนั้นจึงส่งภรรยาน้อยให้กับผู้ชายพวกนั้นพวกเขาข่มขืนเธอจนรุ่งสางพอถึงตอนเช้าเธอก็ตายชายเลวีคนนั้นจึงนำศพเธอกลับมาที่บ้านแล้วหั่นศพของภรรยาน้อยเป็น 12 ท่อน และส่งไปทั่วทุกเขตของอิสราเอล ทุกคนที่เห็นก็พูดว่าตั้งแต่ออกมาจากอียิปต์ยังไม่เคยพบเคยเห็นเรื่องแบบนี้เลย ลองคิดและปรึกษากันดูว่าควรจะทำยังไง นี่คือบทสรุปสำหรับวิดีโอนี้นะครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น ก็จะมาติดตามกันต่อในวิดีโอถัดไปครับ กราบขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟัง ขอพระยะโฮวาทรงโปรดประทานพรแด่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ขออวยพรให้ทุกท่านมีแต่ความโชคดีมีความสุข และมีอายุยืนยาวชั่วนิรันดร์ฝากทุกท่านช่วยกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงทุ่งด้วยนะครับ พบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ หลังจากที่ไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบกันแล้ว พวกเขาก็เดินทางต่อไปถึงเมืองลาอีชก็พบว่าคนที่นั่นอยู่กันอย่างสงบเงียบไม่ระแวดระวังอะไรเลย ไม่ระแวดระวังอะไรเลย พวกเขาจึงกลับไปหาพี่น้องและชักชวนกันไปให้ไปยึดแผ่นดินนั้น พ่อของหญิงสาวคนนี้ก็คะยั้นคะยอเขาให้พักอยู่ที่นั่น3 วัน แล้วพ่อตากับลูกเขยก็กินดื่มด้วยกัน แล้วพ่อตากับลูกเขยก็กินและดื่มด้วยกัน เขาค้างคืนอยู่ที่นั่น พอวันที่สี่พวกเขาตื่นแต่เช้าตรู่เพื่อจะเดินทางกลับ ค้างอีกคืนหนึ่งเถอะอยู่กันตามสบายไม่ต้องเกรงใจกัน
Uh-oh.
อยู่กันตามสบายไม่ต้องเกรงใจ ในที่สุดมีชายชราคนหนึ่งที่ไปทำงานในทุ่งนาและกลับมาในตอนเย็นวันนั้น เขาเป็นคนที่มาจาก เขาเป็นคนที่มาจากเขตเทือกเขาของเอฟราอิมและมาอาศัยอยู่ในเมืองกิเบอาได้ช่วงหนึ่ง และผมกำลังจะไปวิหารของพระยะโฮวา แต่ไม่มีใครรับผมเข้าไปในบ้านเลย พวกเรามีฟางกับหญ้าพอสำหรับรา รา พวกเรามีลา พวกเรามีฟางกับหญ้าพอสำหรับลาของเราและมีขนมปังกับเหล้าองุ่นพอสำหรับผมภรรยาน้อยและคนรับใช้ ที่สามีของเธอพักอยู่เธอนอนอยู่ที่นั่นจนสว่างพอสามีของเธอตื่นขึ้นมาตอนเช้าและเปิดประตูบ้าน และเปิดประตูบ้านเพื่อจะเดินทางต่อ และเปิดประตูบ้านเพื่อจะออกเดินทางต่อเขาก็เห็นภรรยาน้อยนอนอยู่ตรงทางเข้าบ้านโดยที่มือทั้งสองข้างพาดอยู่บนธรณีประตู ผู้ชายคนนั้นจึงอุ้มเธอพาดบนหลังลาและออกเดินทางกลับไปบ้านของเขาพอถึงบ้านเขาก็เอามีดแล่เนื้อมาหั่นศพภรรยาน้อยของเขาออกเป็น12ท่อนและส่งไปทั่วทุกเขตของอิสราเอลทุกคนที่เห็นก็พูดกันว่า และส่งไปทั่วทุกเขตของอิสราเอลทุกคนที่เห็นก็พูดว่าตั้งแต่ออกมาจากอียิปต์ยังไม่เคยพบเคยเห็นเรื่องแบบนี้เลย ยังไม่เคยพบเคยเห็นเรื่องแบบนี้เลยลองคิดและปรึกษากันดูว่าควรจะทำยังไงนี่คือบทสรุปสำหรับวิดีโอนี้นะครับ
Wow.